0จนถึง300,000ต่อเดือนเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
จาก0ถึงแสนเนี่ยคือ1ปี เพราะว่าเดือนที่12ครบ1ปีพอดีก็คือรายได้แตะ200,000แล้วหลังจากนั้นก็เป็น200,000 200,000กว่า300,000อย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณ14เดือนเดือนที่14คือแตะ300,000 พีคสุดเลยก็คือ 600,000
ก็คือต้องอดทนเหมือนกันเนาะ โอ้ต่อเดือนเลยเหรอครับ
เดือนพฤศจิกาได้600,000 บาท
จุดเริ่มต้นคุณกุ้งก็คือทำไประหว่างที่ทำงานอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าออกจากงานแล้วค่อยมาทำ
ออกจากงานแล้วค่อยมาทำค่ะ ตอนแรกกุ้งบอกกันนะว่ากุ้งเข้ามาใน TikTok อ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาติดตะกร้าด้วยตอนแรกอ่ะกุ้งตั้งใจจะสร้างปั้นช่องรับสปอนเซอร์กุ้งลาออกจากงานมา แล้วก็plan กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดที่บ้านทำเกษตรอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะทำแนวแบบว่าสร้างตัวตนเพื่อให้คนรู้จัก แล้วก็รับสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านต่างจังหวัดชิลๆประมาณนี้ แต่ต้องกลับมาอยู่กรุงเทพทีนี้พอกลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันเหมือนเราต้องเปลี่ยนแผนนะคะกุ้งก็เลยต้องมามองเรื่องของการติดตะกร้ามองเรื่อง affiliate ละก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ช่องทางการหารายได้ใน TikTok มันมีอะไรบ้างเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง คือแผนแรกคือการปั้นช่องนะคะ เพื่อรับสปอนเซอร์สร้างตัวตน ทีนี้พอมันเปลี่ยนแผนปุ๊บก็เลยอะไรที่เราทำได้นะตอนนี้กลับมาอยู่กรุงเทพก็คือติดตะกร้าก็เลยเริ่มติดตะกร้า พอติดตะกร้าเนี่ยกุ้งทำการบ้านมาก่อน1เดือนนะคะ กุ้งทำการบ้านทั้งเรื่องของการปั้นช่อง แล้วก็ติดตะกร้าประปราย แต่พอเราชัดเจนแล้วว่าเอ้ยเราไม่ได้อยู่บ้านแล้วเราจะ move แล้วกุ้งก็ไปเริ่มทำการบ้านเรื่องของการติดตะกร้าเยอะขึ้น แล้วก็ทำใจเพราะเราอ่ะเป็นคนที่จริงๆแล้วว่ามันเหมือนกับเรายังไม่กล้าเพราะเราเป็น introvert เราไม่ค่อยอยากจะเอาตัวเองออกข้างนอกสักเท่าไหร่ไม่ได้อยากให้คนรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันก็คิดว่ามันต้องทำแล้วเพราะณตอนนั้นคือเงินสำรองที่เราเตรียมไว้มันก็เริ่มร่อยหรอด้วยเราก็ต้องหารายได้เข้ามาให้เร็วที่สุดแบบนี้ค่ะก็เลยโอเคงั้นก็ทำแล้วลงไปคลิปแรกก็ขายได้
ครับ ให้คุณกุ้งเตือนหน่อยได้ไหมว่าคือเตือนคนที่อยากจะออกมามีความเสี่ยงอะไรบ้างอะไรเงี้ยควรจะรู้อะไรบ้าง
คือกุ้งลาออกมากุ้งบอกก่อนว่ากุ้งลาออกมาด้วยความประชดเจ้านายด้วยนะคือกุ้งโมโหทะเลาะกับเจ้านายแล้วก็ลาออกมาแล้วมันก็มีการยื้อยุดกันอยู่ช่วงนึงอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่ามันยื่นใบลาออกประมาณเดือนนึงแต่เดือนหนึ่งนั้นคือเดือนหนึ่งที่กุ้งอ่ะวางแผนทุกอย่างเลยว่าจะทำอะไรโฟกัสหาข้อมูลเจาะลึกจริงๆเรื่องออนไลน์กุ้งศึกษาหาข้อมูลมาก่อนหน้านั้นแล้วเป็นปีๆมีข้อมูลคร่าวๆกุ้งก็ดู YouTube ดูอะไรของเซียนเป็ดอ่ะข้อมูลเยอะมาจากเซียนเป็ดเลยเรื่องออนไลน์อะค่ะแต่แค่ไม่ได้ลงลึกแค่นั้นเองแต่1เดือนเต็มๆนั้นก่อนลาออกอะค่ะกุ้งลงลึกรวมถึงวางแผนเรื่องของรายได้ด้วยเรื่องของรายจ่ายด้วยเพราะว่า fixed cost เรายังมีทั้งค่าคอนโดทั้งอะไรพวกเนี้ยกุ้งก็มีเงินสำรองอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะคะต้องวางแผนตรงนี้แล้วทุกอย่างมันชัดเจนว่ากุ้งจะทำอะไรกุ้งถึงได้ออกมาได้แบบไม่กังวลเท่าไหร่ค่ะคือใครที่อยากจะลาออกกุ้งเตือนก่อนว่าวางแผนเรื่องของเงินสำรองจ่าย fixed cost อะไรให้ดีก่อนแต่ถ้าจิตใจไม่แข็งแรงพอไม่ได้นะคะคือคนที่จะลาออกได้อย่างกุ้งอะแข็งแรงทั้งจิตใจและการวางแผนไม่ใช่ว่าใจแข็งแรงมีแต่ใจอย่างเดียวแล้วก็ค่อยแบบว่าไปตายเอาดาบหน้ากุ้งก็ไม่เอาเหมือนกันกุ้งวางแผนเรื่องการเงินด้วย